สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูแกงปลาทูนึ่งนะคะ แกงปลาทูนึ่งวันนี้นะคะ จะแกง ใส่เห็ดรวมไปด้วยนะคะ นี่เลยจ้า เห็ดดอกเล็กๆ กระจุ้มกระจิ้มน่ารัก แล้วก็มีปลาทูนึ่ง2ตัวนะคะ ปลาทูนึ่งนี่ก่อนที่จะแกงสมพรจะนำไปทอดก่อนนะคะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดค่ะ มีใบกระเพราจากต้นเราเองหลังบ้านนะคะ ใบก็จะไม่ค่อยใหญ่นะคะ ใบกะเพราปลูกเองกินเองจ้า เราก็มาทอดปลาทูนึ่งก่อนนะคะ แกงปลาทูนึ่งหอมๆนะคะ ปลาทูนึ่งอันนี้นะคะ สามารถที่จะ ไม่ทอดก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบแบบ ไม่ต้องทอดก็ไม่ต้องทอดนะคะ วันนี้สมพรก็จะนำมาทอดนะคะ ให้เหลืองนิดๆ มีความหอมหน่อยๆนะคะ เวลาเราจะแกง เนื้อปลาทูก็ไม่เละด้วย ถ้าเราทอดก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นความชอบของแต่ละคน ทอดไฟมันอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ปลาทูนึ่งนะคะ ซื้อมา1เข่ง อันนี้40บาทนะคะ2ตัว ทีแรกก็จะทอดกินกับน้ำพริก แต่ลูกอยากกินแกงเผ็ดนะคะ ก็เลยแกงเผ็ด ปลาทูนึ่งทอดนะคะ ทอดให้เหลือง ทอดให้หอมนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย ครัวสมพรนะคะ ก็จะมีหลากหลายเมนูมาให้เพื่อนๆได้รับชม นะคะ ก็เป็นเมนูที่ ครัวสมพรนะคะ กินเอง นะคะ ทำกินเองในครอบครัวนะคะ ก็นำมาให้เพื่อนได้รับชมกัน ว่าในแต่ละวัน สมพรกินอะไรบ้างนะคะ ทานอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นเมนูพื้นบ้าน แล้วก็เป็นเมนู แบบง่ายๆนะคะ มีอะไรเราก็นำมาทำ กินในครอบครัวนะคะ สมพรก็จะไม่ค่อยได้ออกไปซื้อแกงข้างนอก ก็คือแกงถุงนะคะ ครัวสมพรก็ จะไม่ชอบกินแกงถุง กินได้นะคะ แต่ไม่บ่อยนะคะ อาจจะเป็นบางมื้อที่ซื้อมานะคะ แต่ก็ไม่บ่อย ส่วนมากก็จะทำกินเอง นี่ก็ทอดให้เหลืองพอประมาณนะคะ ไม่ต้องให้เหลืองเยอะ เอาเนื้อแบบนิ่มๆแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่เลยจ้า เราก็มาผัดเครื่องแกงกันก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยจ้า ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะ เราจะผัดพริกแกงเผ็ดกับน้ำให้หอมก่อน ละลายพริกแกงกับน้ำนะคะ พริกแกงก็ประมาณช้อนหนึ่งเต็มๆนะคะ เราปลาทูแค่2ตัวเราก็ไม่ต้องใส่พริกแกงเยอะ เดี๋ยวจะเผ็ดเกินนะคะ ผัดให้หอมนะคะ พริกแกงก็เริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะ เราจะใส่ปลาทีหลังนะคะ เพราะว่า ปลาของเราทอดสุกแล้วนะคะ ใส่เห็ดลงไป ผัดเห็ดให้สุกก่อน เห็ดอันนี้นะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอดีมีอยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็เลยนำมาผัด เผ็ดรวมกับปลาทูนะคะ ปรุงรสกันด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ใส่ไปเล็กน้อย อันนี้เราก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ซีอิ๊ว น้ำมันหอย แล้วก็เราจะใส่น้ำตาลด้วยนะคะ นี่ใส่ลงไปแค่นี้นะคะ ใครที่ไม่ชอบหวาน หรือไม่ชอบใส่น้ำตาลในแกงเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ เติมน้ำลงไป ก็ให้เห็ดสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลา ทูนึ่งที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ปลาทูนึ่ง2ตัวทอดหอมๆ นี่นะคะ สมพรก็จะแกงน้ำคลุกคลิกนะคะ ใครชอบแบบน้ำเยอะ ก็เติมน้ำลงไปได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูวันนี้ที่ กินข้าวอร่อยแน่ๆเลยนะคะ ปลาทูนึ่ง ทอดเนื้อหอมๆ เผ็ดๆด้วยพริกแกงนะคะ แล้วก็จะมีเห็ด ใส่ปนลงไปด้วยนะคะ ปลาทูนึ่งทอดนะคะ แกงก็จะทำให้เนื้อไม่เละนะคะ นี่เลยจ้า เดือดแล้ว เห็ดสุกแล้วก็ใส่พริกที่เราหั่นไว้ ลงไปเล็กน้อยเพิ่มสีสันนะคะ กลิ่นหอมมากเลยเพื่อนๆ นำไปทำทานกันนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยจ้า เราก็ให้ปลาทูนึ่งนะคะ ซึมซับน้ำแกงเข้าไปนะคะ นี่ก็เสร็จหมดแล้วจ้า ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ ได้ที่แล้วจ้า ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบกระเพราลงไปเลย เพิ่มความหอมนะคะ แกงแบบน้ำคลุกคลิกนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้า แกงปลาทูนึ่งค่ะ ตักใส่จานเลย ว้าว น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน เมนูอร่อยๆนะคะ แกงปลาทูนึ่งใส่เห็ด นี่น่ากินมากๆเลยนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ เมนูต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ นี่จ้า ไปค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน น่ากินมากๆเลย พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ